สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีมีนลัคนามีนนะคะ หัวข้อนี้คือเทวาประทานพรเนาะหรือว่าเทพเทวา เทวดาประทานพรให้กับคุณก็ได้นะคะ หน้าปกนี้แม่หมอจะใช้ที่แบบรวมมหาเทพทั้งหมดเลยนะคะ เพราะฉะนั้นคลิปนี้เนี่ยให้ชาวราศีมีนลัคนามีนตั้งจิตดีๆนะคะ ตั้งจิตดีๆนะคะ เกี่ยวกับพรที่เทพเทวาทั้งหลายจะประทานให้กับคุณในช่วงนี้หรือเริ่มตั้งแต่วันนี้วันที่คุณเข้ามาดูคลิปไปจนถึง 3 เดือนนะคะเริ่มตั้งแต่วันนี้เลยภายใน 3 เดือนนี้ พรอันใดนะคะที่เทพเทวา จะประทานให้คุณบ้างแล้วจะปรากฏกับคุณบ้างแบบนี้เป็นต้นนะคะ มาขอพลังงานของชาวราศีมีนลัคนามีนกันเลยเนาะมาดูกันนะคะ ชาวราศีมีนลัคนามีนนะคะ เทพเทวาจะประทานพรอะไรให้กับคุณบ้างนะคะ โอ้ใบแรกเลยนะคะ ใบที่ 82 นะคะ ชื่อไพ่คือศึก รามายณะ มาดูต่อนะคะ <coughs> พระแม่ มนสาเทวีเหรออ่านผิดอะไรก็ขออภัยเนาะพระศิวะพระแม่ปารวตีอุ้ยอบกอดความรักนะคะความสำเร็จมานะคะ แล้วก็ <coughs> ความสูงส่งยั่งยืนโอ้โห ให้แต่สิ่งดีๆทั้งนั้นเลยนะคะ สิ่งที่ปรากฏมานะคะใบแรกเลยเนี่ย ใบที่ 82 นะคะเป็นศึกรามายณะนะก็บ่งบอกถึงนะคะ ความเข้มแข็งการต่อสู้ พรที่เทวาประทานให้กับชาวราศีมีนลัคนามีนส่วนใหญ่นะสิ่งที่เห็นเลยจะเป็นในเรื่องของ ขอให้ปลอดภัยอ่ะ ขอให้ปลอดภัยขอให้ได้รับการคุ้มครองนะคะ ขอให้ได้รับการโอบกอดแบบนี้เป็นต้นนะคะแม้กระทั่งได้ความรักที่ดีความรักที่สุขสมหวังหรือได้คู่สร้างคู่สมหรือได้คู่ที่ดีนั่นแหละเพราะอะไรรู้ไหม ใบแรกเนี่ยขึ้นมานะเกี่ยวกับในเรื่องของความเครียดการถูกหักหลังการถูกหลอกลวงความขัดแย้งแบบนี้เป็นต้นนะคะนี่แล้วติดกับไพ่ใบที่83พระแม่มนสาเทวีด้วย ก็บ่งบอกถึง ความลุ่มหลงมัวเมา การถูกหลอกลวงแบบนี้เป็นต้นนะคะ พรที่ท่านให้ชาวราศีมีนลัคนามีนคือขอให้คุณมีความรักที่ถูกต้องนั่นแหละให้คุณมีความรักที่เป็นคู่สร้างคู่สมหรือเป็นคู่แท้จริงๆคุณจะได้ไม่ถูกหลอกเนี่ยอันนี้คือสิ่งที่ท่านให้เลยนะดีมากๆนะคะ จะได้ไม่ถูกหลอกบางคนถูกหลอกเกี่ยวกับในเรื่องของการเงินได้นะ ทำให้เป็นหนี้เป็นสินเงินทองรั่วไหล หรือว่าทำให้คุณนั้นลุ่มหลงใช้เงินใช้ทองอย่างไม่บรรยะบรรยังแบบนี้ก็ได้ นะคะ เอาง่ายๆคือท่านพรที่ท่านประทานนะเหมือนแบบปกป้องคุ้มครองคุณมากๆเลยนะคะไม่ให้คุณเสียรู้คนอื่นแบบนี้เป็นต้น เนี่ยประมาณนั้นนะคะแล้วบางคนนะลุ่มหลงจนถึงขั้นแบบบางทีใช้เงินไม่รู้จักประมาณตัวเองใช้จนหมดกระเป๋าเลยแบบนี้นะคะทั้งๆที่ไม่ได้กังวลเลยว่าเอ้ยมันจะต้องใช้จ่ายอะไรแล้วมันจะได้รับความเดือดร้อนไหมมันเป็นด้วยโมหะนะคะด้วยโลภะ ที่มันเกิดขึ้น มันเป็นราหูเนี่ยเห็นไหม82 83เป็นราหูขึ้นมาทั้งสองใบแรกเลยเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ท่านปกป้องคุณนะคะพรที่ให้อ่ะคือไม่ต้องการ เขาเรียกว่าอะไรนะไม่ต้องการให้คุณเกิดการสูญเสียด้วยนะคะแม้กระทั่งอย่างที่บอกคือในเรื่องของเงินทองนะคะปัญหาความขัดแย้งต่างๆบางคนกำลังมีปัญหามีเรื่องความขัดแย้งมีเรื่อง การสู้รบการทะเลาะการเอาชนะกันก็ได้นะคะสิ่งที่เทวาประทานพรให้คุณคือ ความรักความสุขความสมหวังนะคะความปลอดภัยเนี่ยการโอบกอด แบบนี้เป็นต้นนะคะ การโอบกอดการ ได้รับน้ำใจไมตรีที่ดีๆหรือการได้รับการช่วยเหลือก็ได้เนาะแล้วอีกมุมหนึ่งที่เห็นชัดๆเลยก็คือในเรื่องของให้คุณมีสติปัญญาและก็ขอให้คุณมีความโชคดีด้วยนี่มีไพ่ ใบที่51นะคะเป็นไพ่มีองค์พ่อพระพิฆเนศขึ้นมาด้วยนะคะบ่งบอกถึง ให้คุณได้รับความโชคดีในชีวิตนะคะแล้วก็ให้รอดพ้นจาก ภยันอันตรายต่างๆนานาที่มันจะเกิดขึ้นกับคุณเนอะแบบนี้เป็นต้นเหมือนเทวาท่านห่วงใยคุณยังไงไม่รู้เนาะชาวราศีมีนลัคนามีนนะคะเหมือนกับว่าปกป้องตลอดเลยแล้วก็ให้พรแบบให้มีผู้ใหญ่อุปถัมภ์ค้ำชู นะคะ <coughs> แล้วก็ให้มีคนช่วยเหลือแบบนี้เนี่ยจะขึ้นแบบนี้มาตลอดให้คุณมีสติปัญญามีปฏิภาณไหวพริบรู้เท่าทันคนเท่าทันโลก เนี่ยจะเป็นแบบนั้น ให้มีเงินใช้ไม่ขาดมือให้มีอำนาจวาสนามีมิตรสหายมาก นะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือในเรื่องของพรด้วยนะพรอะไรที่คุณเคยขอไว้อธิษฐานจิตไว้ท่านขอให้คุณสำเร็จสมหวังสมมาตรปรารถนาในพรที่คุณขอทุกสิ่งทุกอย่างเลย รับรู้ได้ถึงความรักของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ที่รักคุณเลยนะเนี่ยนะคะ มันเป็นด้วยความให้พรด้วยความห่วงใยจริงๆนะท่านให้พรชาวราศีเมษลัคนาเมษด้วยความห่วงใยการปกป้องคุ้มครองดูแลเนี่ยมันเป็นอย่างนั้นเลย นะคะ มีไพ่ใบ ที่13ขึ้นมา ใบสุดท้ายเนี่ยนะคะไพ่ใบนี้บ่งบอกถึงขอให้คุณผ่านอุปสรรคไปได้ นะคะ ขอให้คุณแบบแข็งแกร่งมากๆอ่ะแข็งแกร่งมั่นคงมากๆแล้วไพ่ใบนี้เลขอะไรรู้ไหมเลข13ซึ่งมันบ่งบอกถึงอุปสรรคนะคะ อุปสรรค แล้วก็ อะไรนะอุปสรรคอุบัติเหตุต่างๆเนี่ยการเดินทางก็ได้นะหมายถึงให้คุณเดินทางอย่างปลอดภัยแล้วเหมือนกับว่าให้คุณมีเกราะป้องกันที่แน่นหนาน่ะที่ไม่สามารถที่จะมีสิ่งใดมาทำอันตรายคุณได้เลยอ่ะโอ้เนี่ยท่านให้พรคุณเป็นแบบนี้เลยนะคะไพ่ใบนี้คือ ยิ่งใหญ่ด้วยนะเนี่ยยิ่งใหญ่สูงส่งเนี่ยความสุขอันยั่งยืนเห็นไหมอันนี้มึงบอกถึงความยิ่งใหญ่นะคะการปกป้องที่แบบแน่นหนามากๆแบบเนี้ยแล้วไม่ให้มีอันตรายใดๆมาทำร้ายถึงเนื้อถึงตัวได้เลย ให้ความคุ้มครองขนาดนั้นเลยนะคะบ่งบอกถึงการเดินทางก็ได้เกี่ยวกับรถก็ได้แบบนี้เป็นต้นหรือว่าบางคนขอเกี่ยวกับเรื่องของรถนะคะ อยากได้รถหรูอยากได้รถราคาแพงก็สมหวังสมความปรารถนาขอให้โชคดีเห็นไหมสิ่งที่ร้องขอพรที่ขอขอให้ประสบความสำเร็จบางคนขอพรเกี่ยวกับในเรื่องของความรักบางคนขอพรเกี่ยวกับในเรื่องของทรัพย์สินเงินทองได้นะจะบอกให้ อ่ะมาดูต่อนะคะ เทวาจะประทานพรอะไรให้กับชาวราศีมีนอีกนะคะ โอ้ กูเบร่าเหรอ โอ้ยความร่ำรวยเนาะ อ่ะวายุเทพ ธีรถายาตราแม่หมอไม่อยากจะอ่านชื่อไพ่เลยนะกลัวอ่านผิดนะใบที่27แล้วกันอ่ะ แล้วก็ใบที่เท่าไหร่พญายมราชมาอีกแล้วนะปราบหมู่มารนะปราบหมู่มารปราบศัตรูแบบนี้เป็นต้น มาดูกันที่ใบแรกเลยนะคะ บ่งบอกถึงความมั่งคั่งร่ำรวยและรวยเร็วด้วยนะ <laughs> นี่ติดกับไพ่พระวายุนะจะบอกให้พรที่ท่านให้คุณน่ะ ให้ร่ำรวยก็จริงนะแต่ให้รวยแบบรวยเร็วๆด้วยนะรวยเร็วๆด้วยรวยเดี๋ยวนี้อะไรแบบเนี้ย รวยเร็วรวยแบบ เขาเรียกว่าอะไรนะรวยมากมายมหาศาลเลยคุณเห็นไหมล่ะแล้วมีทั้งปัญญาด้วยไม่ใช่ว่ารวยเงินอย่างเดียวนะ ทั้งรวยเงินและรวยทั้งด้านสติปัญญาความรู้ความสามารถความเก่งกาจต่างๆนานาแบบนี้เป็นต้น และรวยในเรื่องของความแข็งแกร่งแล้วก็ความอดทนด้วยอันนี้ก็คือเนี่ย สิ่งที่ท่านให้เลยนะคะ อีกอย่าง ขอให้ได้ข่าวดี ส่วนใหญ่ก็เป็นข่าวดีเกี่ยวกับเรื่องเงินนั่นแหละนะ ข่าวดี การพบปะ การติดต่อ อะไรแบบนี้ ไม่ว่าคุณจะทำอะไรก็แล้ว แต่การเดินทางขอให้มีคนช่วยเหลือ ขอให้มีคนช่วยเหลือ ขอให้คุณก้าวข้ามอุปสรรคปัญหาต่างๆ เพราะว่าสิ่งที่แม่หมอมองเห็นชาวราศีมีนลัคนามีนสำหรับบางคนบางท่านอาจจะกำลังมีปัญหาเรื่องหัวใจอยู่ มีปัญหาเรื่องความรักอยู่ การถูกทิ้งถูกเทแบบนี้ก็ได้ การพลัดพรากจากคนที่รักหรือบางคนนะไม่ได้เลิกกันหรอกแต่อยู่ไกล แล้วมันทำให้รู้สึกว่ามันคิดถึง มันห่วงหา มันเศร้า มันอะไรอาวรณ์ มันเป็นอาการนั้นน่ะนะคะ อาการแบบ ผิดหวังเนี่ย อาการเสียใจ อาการประมาณนี้ นะคะ เหมือนให้แบบว่าให้คุณก้าวข้าม อุปสรรคปัญหาความทุกข์ความโศกความเศร้าความเสียใจแบบนี้ไปได้ อะไรประมาณนั้นนะคะ <coughs> บางคนถูกทอดทิ้งไง กำลังมีแบบอะไรอาวรณ์ความไม่สมหวังเห็นไหมล่ะไพ่ใบนี้ถึงได้ขึ้นมาใบนี้เลยนะคะ เกี่ยวกับความรักอะขอให้คุณเจอคนรักที่แบบ เป็นคู่สร้างคู่สม เป็นคู่สร้างคู่สมกันจริงๆอะไรอย่างเงี้ยจะได้ไม่ถูกทอดทิ้งจะได้ไม่ถูกเท จะเป็นอาการนั้นนะคะ บางคนกำลังทุกข์อยู่ บางคนกำลังทุกข์กำลังเศร้า แบบนี้เป็นต้น ขอให้คุณเป็นคนเก่ง ขอให้คุณเป็นคนเก่งสามารถเอาชนะนะคะ ศัตรูชนะหมู่มารด้วยสติปัญญาด้วยความรู้ด้วยความสามารถฝ่าฟันมันไปให้ได้แบบนี้เป็นต้นไม่ว่าต้องเผชิญอุปสรรคมากมายขนาดไหนนะคะพรที่ท่านประทานคือขอให้คุณผ่านพ้นพ้นผ่านแบบนี้เป็นต้น ให้ลุยมันไปให้ได้อะมันจะเป็นอันนี้นะคะ สิ่งที่แบบคือขอให้คุณน่ะมั่นใจในตัวเองมั่นใจในความสามารถของตัวคุณเองว่าคุณจะชนะหรือคุณจะผ่านมันไปได้ มาดูกันต่อค่ะ ประทานพรอะไรอีกนะคะ โอ้โห ธัญลักษมีความร่ำรวยความอุดมสมบูรณ์อุ้ยจริงด้วยอ่ะนะเป็นทวารกาล่มสลาย นะคะต้องมีมีนต้องกำลังผิดหวังเกี่ยวกับอะไรบางสิ่งบางอย่างแน่เลยนะคะท่านถึงแบบปกป้องเมตตาคุณแล้วก็ให้กำลังใจมากๆเลยอะนะพรที่ให้เนี่ยมาดูต่อนะ โอ้โหศิวะคงคานะคะยิ่งใหญ่มากๆแล้วก็อะไรพระแม่คงคามาเลยโอ้โห นี่แล้วก็นรสิงห์มาเลยคุณดูนะนี่เป็นดูดุร้ายมากดูอำนาจมากท่านมอบความแข็งแกร่งให้กับคุณนะคะมอบความแข็งแกร่งแล้วก็ความกล้านะการลุยไม่ต้องกลัวใครจิตใจแบบเข้มแข็งมากๆนะคะ กล้าได้กล้าเสียกล้าลุยนะมันจะเป็นแบบนั้นอันนี้คือสิ่งที่ท่านให้ เป็นพรที่ทำให้คุณแบบแข็งแกร่งทั้งกายแข็งแกร่งทั้งใจอ่ะ ท่านให้สิ่งนี้มานะคะเพื่อคุณจะได้ผ่านวิบากกรรมนะผ่านความเจ็บปวดผ่านทุกสิ่งทุกอย่างที่มันทำให้ ชีวิตของคุณรู้สึกว่ามันล้มเหลว ทำไมแม่หมอพูดคำนี้ว่ามันล้มเหลวนะคะมันมีไพ่ ทวารการล่มสลายขึ้นมานะบางคน ล้มเหลวทางธุรกิจแบบนี้ก็ได้นะคะ ท่านถึงให้คุณมีพลังให้คุณมีอำนาจกลับขึ้นมาใหม่ แบบนี้เป็นต้นนะคะ ให้คุณมีความ มีเขาเรียกว่าอะไรนะ มีในเรื่องของการเกิดใหม่ก็ได้มีในเรื่องของการเกิดใหม่มีในเรื่องของการเริ่มต้นใหม่นะนี่พระอาทิตย์กำลังขึ้นเห็นไหมการเริ่มต้นใหม่นั่นเองนะคะหรือว่า ให้ชีวิตน่ะมันรุ่งเรืองขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง แบบนี้เป็นต้นนะคะให้ชีวิตรุ่งเรือง ยิ่งใหญ่กล้าหาญหนักแน่นขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง บางคนก่อนหน้านี้เจอรักซ้อน นะคะเจอรักซ้อนเจอคนเจ้าชู้นะคะ มีความเครียดคิดมากแบบนี้เป็นต้นนะคะแล้วก็เขาเรียกอะไรนะรักที่ปิดบังซ่อนเร้นรักที่มันคบซ้อนไปซ้อนมาหลายคนก็ได้ นะ มันถึงการจบสิ้นคุณซ้อนเขาเขาซ้อนคุณได้นะอันเนี้ยนะคะมันถึงแต่สิ่งที่เห็นนะแม่หมอมองว่าคุณน่าจะโดนกระทำมากกว่า เนาะท่านถึงได้รู้สึกว่าเอ๊ะทำไมมีเมตตากับคุณอย่างนี้เนาะ มันถึงการจบสิ้น ถึงการอวสาน แบบนี้เป็นต้นนะคะบางคนเป็นในเรื่องธุรกิจได้คือทำธุรกิจเยอะเกินไปแล้วบริหารไม่ทันหมุนเงินไม่ทันแบบนี้มันขาดสภาพคล่องแบบนี้นะคะทำให้ธุรกิจล่มจมล่มสลายได้หรือว่าต้องปิดตัวไปแบบนี้ได้ด้วยนะคะแต่บางคนก็เป็นในเรื่องของชีวิตในเรื่องของความรัก เนี่ยจะเป็นแบบนี้เลย อะไรที่มันสูญสิ้นน่ะท่านขอให้มันเกิดขึ้นมาใหม่ คุณเห็นไหมไพ่ใบนี้ก็หมายถึงการเกิดใหม่ไพ่ใบนี้ก็ใช่นะคะ การเกิดใหม่การงอกงามขึ้นมาใหม่เติบโตขึ้นมาใหม่มีชีวิตขึ้นมาใหม่แบบนี้เป็นต้นเหมือนพระแม่ธัญลักษมีอะนะคะ ให้มีชีวิตที่สว่างไสวสวยงามร่ำรวยอุดมสมบูรณ์เจริญรุ่งเรืองแล้วก็ เพิ่มพูนนะคะ เพิ่มพูนหรือพูนสุขอะไรก็ว่าไป อันเนี้ยนะเหมือนกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านเมตตา แล้วก็คุ้มครองนะคุณด้วย มาดูกันไพ่อีกหนึ่งสำรับ มาดูซิสำรับนี้จะบอกอะไรอีกนะคะ เทวาประทานพร สำรับนี้นะจะบอกอะไรนะคะ อังคาร <laughs> โอ้หนุมานกับนางเบญจกายชายมากรักนะเรื่องความรักจริงๆเนาะ ให้ปล่อยวางนะให้ปล่อยวางทุกสิ่งทุกอย่างได้ความมีความเป็น นะคะ ความสูงส่งความตกต้อยต่ำความรวยความจนให้ปล่อยวางทุกสิ่งทุกอย่างเลยนี่นุ่งขาวห่มขาวชุดขาวเลยทุกอย่างมันยุติธรรมของมันในตัวอันนี้คือสิ่งที่ท่านอยากจะบอกด้วยเหมือนกันนะคะแต่ถ้าใดๆก็ตามคุณก็จะได้รับความยุติธรรมนะสิ่งที่ท่านประทานพรคือขอให้ความยุติธรรมเกิดขึ้นกับคุณนะคะความเป็นกลางเกิดขึ้นกับคุณแบบนี้เป็นต้นเพราะบางคนน่ะ โดนบังคับขู่เข็นกักขังหน่วงเหนี่ยว นะในเรื่องของจิตใจก็ตามในเรื่องของร่างกายก็ตามแบบนี้เป็นต้นนะคะคุณจะได้รับความยุติธรรมในที่สุดอันนี้คือสิ่งที่ให้เห็นไหมชายมากรัก นะแม่หมอมองว่าชาวราศีมีนลัคนามีนอาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับในเรื่องของความรักในครั้งนี้ความรักอาจจะเป็นความรักที่เกิดจากการชิงดีชิงเด่นกันความรักที่เกิดจากการแบบ เอาชนะใจอ่ะเขาเรียกว่าเป็นความรักที่เอาชนะแต่ ไม่ได้มีในเรื่องของความรักบริสุทธิ์ใจหรือลึกซึ้งอ่ะเข้าใจไหม มันเหมือนกับว่า จะใช้ไงดีแข่งขันน่ะในด้านความรักอ่ะ มันเป็นแบบนั้นมากกว่าแล้วก็เจอความรักที่มันเจ้าชู้มากรักหลายใจ นะคะสิ่งที่ท่านให้พรคือขอให้ได้พบความยุติธรรมได้พบในสิ่งที่ ดีๆนะคะที่ถูกต้อง แล้วก็ขอให้ความจริงเนี่ยอะไรที่มันปิดบังปกปิดหรือคุณไม่ได้รับไม่ได้รู้ความจริงเปิดเผย แบบนี้ก็ได้ ขอให้คุณแบบมีความรอบคอบนะคะ รอบคอบในการคิดในการตัดสินใจจะคิดหรือจะทำอะไรชั่งน้ำหนักไตร่ตรองแล้วก็ทบทวนให้ดีซะก่อนแบบเนี้ยนะ จะได้รับความเป็นธรรมเนาะดีแล้วแหละนะคะ มาดูกันต่อนะไพ่จะบอกอะไรอีก พระพายมาอีกแล้วนะคะคนละสำรับแต่มีพระพายเหมือนกันนี่เทพพระพฤหัสมานะ พระจันทร์ พระพุธ แล้วก็พระนารายณ์ทรงสุบรรณนะคะ ขอให้มีชีวิตที่สูงส่งขึ้น นะคะ มีชีวิตที่เด่นดังแบบนี้ การค้าการขายเจริญรุ่งเรือง มีตำแหน่งงานที่สูงขึ้น มีธุรกิจที่ยิ่งใหญ่ยักษ์ใหญ่เลย ขอให้เป็นแบบนั้นเลยนะคะ ขอให้คุณมีปฏิภาณไหวพริบนะคะ ทั้งในเรื่องของความคิดและการพูดการเจรจา ขอให้แบบพูดด้วยแบบเขาเรียกอะไรนะ มีไหวพริบในการสื่อแล้วประสบความสำเร็จนะคะ ไม่ว่าจะพูดจะเจรจาอะไร จะพูดโน้มน้าวจิตใจคนอื่น หรือว่าอะไรก็ขอให้ประสบความสำเร็จนะ มีคำพูดที่โดนใจลูกค้าแบบนี้ในการปิดการขายแบบนี้ก็ได้นะ แต่ไม่ใช่ให้ไปพูดโน้มน้าวในทำในสิ่งชั่วนะ ไม่ใช่นะ นะคะ แล้วก็ขอให้ชีวิตมีอิสระ นะ ขอให้ชีวิตคุณมีอิสระ มีเสรีภาพ เรียนรู้โลกกว้างแบบนี้เป็นต้นนะคะ บางคนอย่างที่บอกอ่ะ โดนฉุดรั้ง โดนกักขังหน่วงเหนี่ยว โดนอะไรบางอย่างที่มันยังไม่ปลดปล่อยคุณอ่ะ แบบนี้ได้ด้วย ขอให้คุณมีสติปัญญาและการเรียนรู้ที่ว่องไวรวดเร็ว นี่มีเทพพฤหัสขึ้นมานะคะ ขอให้เรียนรู้ได้ทุกสิ่งทุกอย่างอย่างแตกฉาน แบบนี้เป็นต้น นะคะ เรียกว่าในเรื่องของปัญญานั่นแหละนะ ขอให้คุณมีปัญญาที่แก่กล้า จะคิดจะทำอะไรก็มีเหตุมีผลอยู่บนการไต่ตองที่ถูกต้อง นะคะ แล้วก็มีไพ่พระพายขึ้นมานะ ขอให้แบบ คล่องแคล่วรวดเร็วว่องไว <laughs> ให้เป็นแบบนั้นนะ อยากได้อะไรก็ให้รวดเร็วสมใจสมปรารถนาเนี่ยนี่ก็คือสิ่งที่ เป็นพรที่ท่านให้ มาดูกัน5ใบสุดท้ายนะคะ เทวาจะประทานพรอะไรให้กับชาวราศีมีนลัคนามีน พญาสุครีพ นารายณ์บรรทมศิลป์ โอ้โห พระพิฆเนศนะคะ โอ้โห พระอินทร์ ราชาโชคมาพร้อมกับจักรพรรดิ ไป รจนากับสังทองขอให้คุณมีชีวิตเป็นของตัวเอง เข้าใจไหมบางอย่างที่แม่หมอบอกบางคนนะไม่ได้ใช้ชีวิตของตัวเองอะแม้แต่กระทั่งคิดเนี่ยยังคิดไม่ได้เลย ไม่ต้องกระทำหรอกอะไรอย่างเงี้ยบางคนโดนกักขังหน่วงเหนี่ยวจริงๆนะทั้งความคิดและจิตใจ บางครั้งเขาโดนบังคับโดนขู่เข็นอยู่ตลอดเวลา จะทำอะไรก็ทำแบบเป็นตัวของตัวเองไม่ได้ มีชีวิตเป็นตัวของตัวเองไม่ได้ จะต้องโดนจับจ้องโดนให้ทำอย่างนั้นทำอย่างนี้บางคนมีชีวิตแบบนี้จริงๆนะคะ สิ่งที่ท่านประทานพรให้คือขอให้คุณแบบ มีชีวิตเป็นของตัวเองอะอยากคิดอยากทำอะไรตามสบายเลย ในสิ่งที่คิดในสิ่งที่ทำนะ ขอให้มีความร่ำรวยสุขสบายนั่งนอนบนกองเงินกองทองเลยนะคะ ไพ่พระพิฆเนศนี่คือนอนบนกองเงินกองทองเลยนะ อาหารการกินสุขสบายอิ่มหนำสำราญอุดมสมบูรณ์ พักผ่อนนอนหลับเพียงพอหลับแบบมีความสุข <laughs> บางคนอาจจะนอนหลับไม่มีความสุขเลยก็ได้ก่อนหน้านี้เนาะท่านถึงได้ให้พรว่าขอให้หลับ แบบมีความสุข หลับแบบปลอดภัยนะคะ จะมีชีวิตอยู่ก็อยู่อย่างปลอดภัย มีคนปกป้องคุ้มครองคุ้มภัยหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยกำลังปกป้องคุ้มครองคุ้มภัยคุณอยู่แบบนี้ก็ได้ ขอให้เป็นผู้นำที่ยิ่งใหญ่ประสบความสำเร็จ สามารถที่จะแบบมีความคิดลึกซึ้งสุขุมและเยือกเย็นได้ มีปฏิภาณไหวพริบที่ดีมากๆแบบนี้เป็นต้นนะ เป็นผู้นำได้ทุกเหล่าทัพเลยอ่ะ เข้าใจไหม เป็นผู้นำที่ยิ่งใหญ่ได้ทุกวาระโอกาสที่ณปัจจุบันคุณเป็น เข้าใจปะ เช่น ถ้าคุณอยู่ในบ้านคุณก็เป็นผู้นำในบ้าน คุณอยู่ในสังคมคุณก็เป็นผู้นำในสังคม คุณอยู่ในธุรกิจคุณก็เป็นผู้นำในธุรกิจแบบนี้เป็นต้นนะคะ เป็นผู้นำที่ยิ่งใหญ่นะ มีพระยาสุครีพขึ้นมานะคะ ก็คือการริเริ่มหรือความรู้ความสามารถนั่นแหละได้นำออกมาใช้นะคะได้นำความรู้ความสามารถของตัวเองออกมาใช้ ให้มันแบบประสบความสำเร็จ แบบนี้เป็นต้น รู้จักในเรื่องของการขยันหมั่นเพียรขอให้แบบขยันกระตือรือร้นกระปรี้กระเป๋า แบบนี้เป็นต้นนะ ที่จะทำสิ่งต่างๆ ให้ประสบความสำเร็จแบบนี้นะ ขอให้มีเมตตาบารมี มีจิตใจดีนะ มีพลังอำนาจมาก แล้วก็ขอให้เป็นคนที่มีจิตใจที่สงบรักสงบ แล้วก็สะดวกสบายแบบนี้เป็นต้นนะคะ โอเค แม่หมอก็ขอจบคำทำนายเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณสำหรับการกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม รวมไปถึงคอมเมนต์ที่ดีๆนะ แม่หมอแผ่เมตตาให้เสมอๆ ขอให้คุณโชคดี แล้วก็มีความสุขมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ